ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
พากันพายเรือเพื่อที่จะมาจากทุกสารทิศครับ มารวมกันที่บริเวณหน้าวัดไตรภูมิและพายเรือทวนน้ำขึ้นไปประกอบพิธีที่วังมะขามแป้น
ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัด โบสถ์ชนะมารนะครับ
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีก็จะมีการแบ่งปัน
นี่คือประวัติของวัดโบสถ์ชนะมาร
อาหารข้าวหวานครับที่แต่ละคนได้เตรียมกันมาจากบ้าน
สร้างขึ้นเมื่อพศสองพัน
เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ชิม
สี่ร้อยเจ็ดสิบสามครับที่นี่เป็นเคยเป็นวัดเก่ามาก่อน
ลิ้มรสความอร่อย
ก่อนที่จะมา
จึงกลายมาเป็นการโยนอาหารเครื่องมงคลให้กัน
บูรณะขึ้นมาใหม่ ก็เคยเป็นวัดร้าง
นอกจากนั้นครับการพายเรือทวนน้ำขึ้นไปประกอบพิธีกรรม
เป็นที่ประกอบพิธี
ก็ได้กลายมาเป็นการพายเรือการแข่งพายเรือทวนน้ำครับที่แต่ละบ้านก็จะได้เตรียมฝึกซ้อมกันหนุ่มครับ
อุ้มพระดำน้ำครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาจัดขึ้น
ฝึกฝีพายกันมาด้วยความแข็งแรงครับ ก็จะเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะและเกิดการมี
ก็ พายเรือทวนน้ำขึ้นมาจาก
สัมผัสอันดีจากกับผู้ผู้คนน้ำไทยนอกชุมชนและก็ชุมชนตัวเองด้วยครับ
วัดไตรภูมินะครับ จะมาดำน้ำที่วัดโบสถ์ชนะมาร
ครับ ถึงแม้บางช่วงบ้านเมืองอาจจะเกิดวิกฤตครับอาจจะทำให้ผู้นำหรือผู้คนให้ความสำคัญกับประเพณีนี้น้อยไปบ้างก็ตาม
จะดูนะครับปีนี้น้ำเชี่ยวน้ำหลากน้ำจะล้น เดี๋ยวผมจะ เข้าไปถ่าย
แต่ท้ายที่สุดศรัทธาแห่งประเพณีอุ้มพระดำน้ำและบารมีของพระพุทธธรรมราชา
ในพิธี
ก็ยังทำให้ภาพของพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง อีกทั้งพิธีกรรมแห่งความเชื่อและความศรัทธากลับเข้ามาอยู่ในดวงใจของชาวเพชรบูรณ์ทุกคนครับ
นี่เป็น ที่
และเป็นประเพณีที่หล่อหลอมจิตใจของคนเพชรบูรณ์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป
คนที่จะร่วมพิธี เมืองโคตร
ครับและณขณะนี้ครับก็มีประชาชนพุทธศาสนิกชนพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆทุกคนครับมาเข้าร่วมงานแล้วก็เดินอยู่ในงานจำนวนมากครับและขณะนี้ก็ใกล้เวลาที่จะเริ่มพิธีกันแล้วเราก็ขอเรียนขอเชิญชวนครับทุกๆคนที่อยู่รอบๆบริเวณงานครับแล้วก็อยู่บริเวณหน้าวัด ให้เข้าร่วมมาที่บริเวณ บริเวณพิธีได้เลยณขณะนี้นะครับ โดยขณะนี้ก็ ฝ่ายแต่ละฝ่ายก็กำลังจัดเตรียมงาน กันกันอย่าง เกือบที่จะเสร็จสิ้นแล้วครับ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนรวมถึง คนที่มาจากจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับที่จะมาเยี่ยมชมวัฒนธรรมประเพณีของเราที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกครับแล้วก็ในปัจจุบันครับเรา ในปัจจุบันครับเราได้มีสองรางวัลการันตีอุ้มพระดำน้ำครับสู่เพชรบูรณ์ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเดียวในโลกครับโดยเราได้รับการประกาศยกย่องให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติครับใน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นประเพณีท้องถิ่นที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนเพชรบูรณ์ที่ผูกพันกับลำแม่น้ำป่าสักครับเป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดและทรงคุณค่าของบรรพบุรุษที่ต้องการที่จะสั่งสอนลูกหลานของคนเพชรบูรณ์ครับด้วยการ ที่จะใช้วิธีที่ไม่เลือนหายไปตามกาลเวลา นั่นก็คือการแฝงคำสอนไว้ในประเพณี เพื่อให้เกิดการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ เรามีภูมิปัญญาที่จะรักษาคุณภาพลำน้ำสักและสิ่งแวดล้อม เรามีภูมิปัญญาในการที่จะสร้างขวัญกำลังใจในการทำมาหากิน เรามีภูมิปัญญาที่จะทำให้ผู้คนที่มารวมตัวกันและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ และเรามีภูมิปัญญาที่ทำให้ผู้คนใกล้ชิดธรรมะและพระพุทธศาสนามากขึ้นครับ
ครับและอีกหนึ่งรางวัลสำหรับกิจกรรมอุ้มพระดำน้ำครับ รางวัลกินรีครั้งที่ สิบเอ็ด Thailand Tourism Award เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ณ ห้องรอยัลพารากอน ฮอลล์ สาม สยามพารากอน กรุงเทพมหานคร ดรเสกสรรนิยมเพ็ง นายกรัฐนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ครับ
น้ำหลาก
เข้ารับมอบรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมด้วยนายสวัสดิ์มาภาค ผู้จัดทำเอกสารเข้าประกวดครับ ร่วมเสวนาแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
บริเวณที่จัดงานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี มีนายยุทธศักดิ์ สุปสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวรายงานครับ ทั้งนี้สำนักงานเทศบาล
แสงเสียงครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำณเวทีกลางหน้าหอสมุดเฉลิมพระเกียรติครับ โดยในวันนี้เรามีทั้งสิ้น ห้า ชุดการแสดงด้วยกันครับ โดยตามนโยบายของท่านนายกเสกสรรนิยมเพลงครับ ก็สี่การแสดงจะเป็นการแสดงจากน้องๆแต่ละโรงเรียนครับ และอีกหนึ่งการแสดงจะเป็นการแสดงที่มี ดาราดังครับมาร่วมแสดงด้วยกันนั่นเองครับ โดยในงานของเราในวันนี้ครับ
เป็นจุดที่
ก็อยากที่จะเชิญชวน
จะมีพิธี
พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ
อุ้มพระ
ได้ร่วมชมการแสดงที่บริเวณ
ดำน้ำครับ ประชาชนก็มารอ
หน้าหอหอสมุดครับ
อันนี้ก็คือ
เฉลิมพระเกียรติครับซึ่งเป็นเวทีกลางในการแสดง
จุด
งาน
ที่จะอุ้มพระดำน้ำ
การแสดงแสงเสียงประเพณีอุ้มพระดำน้ำครับและเราก็จะมีการแสดงไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับปีนี้น้ำน้ำล้นตลิ่งมาแล้ว
จน สุดวันสุดท้ายเลยครับ และในช่วงสุดท้ายครับของวันที่
น้ำล้นตลิ่งออกมา
สิบสี่ จะมีมหกรรมคอนเสิร์ตบัวผันทางโสครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดที่สนใจครับก็สามารถไปเยี่ยมชมได้
ก็น้ำปีนี้เชี่ยว
และในวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่สิบห้า
น้ำก็ล้นตลิ่งเรียบร้อย
ตุลาคม
ก็จะพายเรือพวนน้ำมา
เราจะมีการแข่งขันพายเรือทวนน้ำครับ ประเภทเรือสั้นครับ สิบแปด ฝีพาย ณ บริเวณท่าน้ำวัดไตรภูมิครับ การแสดงมหรสพหนังกลางแปลงครับและลิเกณวัดไตรภูมิ
ก็เดี๋ยวรอ รอดูบรรยากาศในนี้ก็
งานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยณหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยครับ
ดูบรรยากาศ ของประชาชน
การแสดงแสงเสียงประเพณีอุ้มพระดำน้ำจากน้องๆแต่โรงเรียนครับณเวทีกลางหอสมุดเฉลิมพระเกียรติครับ
ที่เข้ามาร่วม อันนี้เป็นที่อยู่ของนางรำที่มาร่วมงาน
และจบด้วยมหกรรมคอนเสิร์ตศรีวราครับ
อีกหน่อยผมก็คงจะหาหาที่ยืนที่ไหนสักแห่ง
ครับและในวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมครับเราจะมีการแข่งขันพายเรือทวนน้ำประเภทเรือยาว
เดี๋ยวอาจอาจลงไปอยู่กับเหมือนเหมือนน้องคนนั้นนะที่นั่งนะ
สามสิบ ฝีพายครับณวัดไตรภูมิ
นั่งอยู่นะผมอาจจะออกไปอยู่งั้น
การแสดงมหรสพและหนังกลางแปลงครับ และลิเกนะครับบริเวณวัดไตรภูมิ
ก็เลยนี่เป็นจุดที่จะ
งานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยณหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยครับ
อุ้มพระ ดำน้ำ เดี๋ยวผมจะ
กิจกรรมไบค์วินเทจรถสวยงามและมอเตอร์โชว์
เดิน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  เดินชม
และการแสดงแสงเสียงประเพณีอุ้มพระดำน้ำณเวทีกลางหน้าหอสมุดเฉลิมพระเกียรติครับ
ผมก็เห็นที่อยู่แล้วครับเรียบร้อย
ครับและในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับจะมีการประกวดภาพวาด
พิธีกร
ประกวดวาดภาพณหอวัฒนธรรม นครบาลเพชรบูรณ์ครับ การแสดงมหรสพหนังกลางแปลงและลิเกณวัดไตรภูมิ
นี้เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะให้ให้ชม
งานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยณ
ใจเสีย
หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย กิจกรรมไบค์วินเทจรถสวยงามและมอเตอร์โชว์และสิ้นสุดด้วยการแสดงแสงเสียงประเพณีอุ้มพระดำน้ำณเวทีกลางหน้าหอสมุดเฉลิมพระเกียรติครับ
บรรยากาศ
และในวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคมก็จะมีการตอบปัญหาท้องถิ่นณหอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ครับ
อันนี้มีห้องน้ำ อันนี้เป็น
งานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยณหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย
เป็นทางด้านวัด
การแสดงโปงลางสีสิงห์ไทยหล่มครับโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม
เข้าใจว่า คนก็คงคงจะล้นครับ
การแสดงหุ่นละครเล็กรามเกียรติ์ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งตอน
มหาและปิดด้วยมหกรรมคอนเสิร์ตบางนัดฟิวเจอร์แบรนด์ครับ
ใกล้ๆเวลางาน นี้เพื่อนๆที่ไม่เคยมาชมพิธี
และในวันสุดท้ายครับวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคมครับ
การดำน้ำอุ้มพระดำน้ำที่เพชรบูรณ์ก็ตามชมนะครับ
เราจะมี เราจะมีการประกวดสรพัญญะณวัดเพชรวรารามครับ